ภาษาอีสานมื้อนี้ขอเสนอคำว่าแหย่งครับ แหย่ง เขียนสระแอหอหีบ ยอยักษ์ไม้เอกงองู อ่านว่าแหย่งครับ แหย่งมีอยู่สองความหมาย ความหมายแรกนี่เป็นคำนาม หมายถึงสัปปะคับ สัปปะคับช้าง หรือบางคนก็เอิ้นว่าแหย่งช้าง แหย่งช้างนี่เฮ็ดเป็นรูปสี่เหลี่ยมตั้งไว้เทิงหลังช้างครับ เพื่อให้คนขึ้นไปนั่งไปขี่ ไปนั่งอยู่เทิงแหย่งนะครับ เพิ่นมีคำเว้าเป็นบ่หยาตัวว่า คันเจ้าได้ขี่ช้างให้หาแหย่งห้องหลัง คันบ่ย่องแหย่งลงสิบ่สมทรงช้างนะครับ มันสิเสียสีเศร้าเสียทรงช้างใหญ่ มันบ่โก้บ่โก เขาสิต้านกล่าวขวัญ แหย่งในที่นี้หมายถึงสัปปะคับหรือว่าเป็นคล้ายๆกับอานกับบ่แม่นนะครับ เอิ้นว่าแหย่งซะเนาะใส่ช้างไว้สำหรับใส่หลังช้างให้คนไปนั่งนะครับ แหย่งอีกความหมายหนึ่งเป็นคำนามคือกันครับ เป็นผ้าขาวแต่กี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นผ้าพลาสติกผ่าน อ่าสีฟ้าๆนะ เฮ็ดคือมุ้งนี่ครับ เอาไว้ใส่ลากปลาตามทงไฮ่ทงนาเอื้อนผาแยงผากระแยงก็ว่านะครับบุลางคนก็หลงไปเอื้อนว่าเป็นผาแยง เดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นล้านแยง <laughs> แยงผาแยงแยงสีฟ้าๆนะครับแต่สมัยโบราณนี่แต่ก็ยังมีอยู่ดอกบ่แม่นโบราณปานใดนะครับ เป็นผ้าขาวๆอ่าตำเพิ่นเฮ็ดเป็นคือแยงมีไม้สองสองข้างลากสอนกุ้งสอนปูสอนสอนซิ่วนี่นะครับเอิ้นผาแยงอันนี้ภาษาอีสานมาจากสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษโดยดอกเตอร์ปรีชา พิณทองอังกฤษทองสัมฤทธิ์นำมาเว้าจาสู่